อ่ะเรามาเริ่มตำกันเลยค่ะใส่พริกเก้าเม็ดกระเทียมสามกีบค่ะตำๆให้กระเทียมละเอียดกับพริกนะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ บีมะเขือเทศให้น้ำเขาออกเยอะๆเยอะๆวันนี้ใส่มะเขือเทศประมาณ ห้าลูกจ้ะห้าลูก เยอะมาก เสร็จแล้วก็วันนี้ใส่เป็นน้ำเชื่อมแล้วก็จะมี น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแล้วก็ผงนะคะ น้ำจะได้เยอะๆค่ะทำเป็นน้ำเชื่อมใส่ลงไป ตามด้วยมะนาว สามเสี่ยง มะนาวสามเสียงประมาณลูกหนึ่ง น้ำปลาเล็กน้อยเดี๋ยวเค็ม ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีครึ่ง ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิม รส ใส่ อ่าหมู หมูหยองหมูยอแล้วก็ <laughs> มะละกอนะตามด้วยหน่อไม้ค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โหน้ำลายแตกอีกแล้ว ชิมอีกแล้วอร่อยค่ะเยี่ยมค่ะไปเทใส่จานกันค่ะร้อยค่ะนี่น่ารับประทานมากแล้วก็โรยเม็ดกระถินลงไปจ้ะ สุดยอดตามด้วยปลากรอบค่ะวันนี้อ่ะเราไปกินกันเลยจ้า
มา สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
วันนี้กินหอยครับกินหอย
เราจะมากิน กินสเต็กไม่ใช่
กินหอยกินหอย
กินหอยส้มตำก็ส้มตำตำอะไรดีอะ ตำป่าตำป่ากับหอยต้ม
แม่น้ำ
ขนมจีน
น้ำมันลดเนาะมันไม่ค่อยมีหอยเนาะ
ชะอมโอ้อ้ว
เดี๋ยวเราเอามาเลี้ยงไว้แล้วแหละ
อ้ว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 มารองส้มตำมันก่อน
อือหือ หอยนี่มันต้องหอยปังนะเนี่ยไม่ใช่หอย
มีตาหรือเปล่าเอามีดนะ
นี่ หืม
อืม
หอยกับส้มตำ เข้ากันเข้ากัน
อร่อยอีกแล้วชะอมหยอดงามงาม
พอกินได้อยู่
คืออะไรคะ
พวกนี้ น้ำแห้งๆนี่มันจะเหนียว อืม เหนียวจริงเลย
โอ้ชะอมงามแท้ ยินดีอ่ะ
มันไม่ห่วงกินอะไรมันห่วงจะจะเข้ารู
ก็เลยพร้อมนะ
อืม เลยเหนียว
<laughs> เพื่อน
อืม แซ่บเลย
อร่อยอร่อย
แซ่บทุกมื้อ อาหารบ้านๆเรา อืม
ว้ากูจะต่อยได้
อืม
อืม ลงมาเออของของ
อืม กินก้อยหอยไม่กล้ากินอย่างเขา กลัว
ไม่ไหวนะ แถวบ้านมันมีสตอขายไหม ยังไม่มา กินเลียมใหม่เลียมมือสองใหม่สองมือเนาะ อร่อยอร่อย กินโชว์ยั่วๆจ้ะ
หอยปังบ่อน
ปังหรือเฉลี่ย ผสมกัน
อืมกล้าไม่กล้าการันตีแล้ว
เฮ้ยเราก็กินแบบปลอดภัยการแกะตามันออก อันนี้แกะตายังไง
อ้าว
เดี๋ยวเมา
อืม ผมเริ่มเลย
อืมออกจะเหนียวๆนิดนึง บะหมี่บะหมี่ก็ตัวหรอหรือบะหมี่ก็
เปลือกวะ
อะไรเปลือกหรือเปล่า
น้ำแห้งหอยน้ำแห้งเป็นไงเนี่ยเหนียว
แต่มันก็ช่างมีความกรอบรอบที่แล้วที่กินล่าสุดเนาะโอ้กรอบดี
น้ำมัน
เอาเลยบ่ใส่ช้อนเนาะ
น้ำมันสะอาดน้ำมัน
อืมเอาช้อนมาพิษอัน
น้ำมันไหล
หน่อยเถอะ
โอ้ย อืม
ก็ฟาว
เดี๋ยวจะดำอะไร
โอ้ย ชะอม
อืม
จะเดาสั้นก็จะอ้วนดีอ่ะ เจ้านี่สุดยอด โอ้โห
อืม กรอบเลย
อะไรกรอบหอย
อืม
เขาใช้ได้อยู่
โอ้ยหลีกหมดเลย ขอบอยู่ตัวเดียว จะรีบไปนะ
รีบก็อร่อยอยู่
เดินก็มีหาเดินก็ไม่มีรีบไปแท้ รีบพาซีไป บิดป่าเด้อ
เสร็จยังลงเก็บของ
เห็นน้ำแห้งตรงไหนล่ะตรงนั้นแหละที่เราเห็นกันนะ
แต่ว่าทำมันเสร็จลงเก็บของเราก็แบ่งเวลาได้ทำข้าวตังขายทำ ทำอะไร ทำข้าวตังขายแล้วก็ทำคลิป หลายๆอย่างนะ เอฟ ซี เนาะ
บิดป่าทั้งนั้นนะ
อืม
เหนียว
ปากมันเนี้ยเรากินกิน เราอยู่มันไม่เหนียวอะไรหรอก มันมีความกรอบนะ
เอา
เอาเลย
ไม่น้อย ตัวเขาใหญ่เลยตัวเดียวเลย
อืม อืมหืม
เดียว
อืม น้ำจะอมต่ำ
ดูไม่มีตัวเลยก็มี นู่นอยู่ข้างในนู่น
ตัวน้อยใหญ่เดี๋ยวจะเปลือก
ใหญ่จะเปลือก ถ้ามันน้ำมันไหลมันใหญ่กว่าพื้นเนี่ยนะ
หอยเชอรี่ เขาบอกเปิดน้ำเนาะเขาให้ประชาชนทำ
อืม
ทำนา
แล้วก็ยังไม่แห้งเห็นไหมนะ ยึดไปขนาดนั้น
อืม เอากระดาษทิชชู่นะ นี่อร่อยอ่ะ แต่อร่อยตลอดแหละตำอะไรก็อร่อย ไม่เคยมีอะไรตำเราไม่อร่อย รสชาติที่ถูกปากเรา
อืมกรอบ
เอาตาเลยใช่ไหม
หมดแล้วโอ้ยกลัวเมียตายกันเลย
อีกแล้วก็ตายเนาะ ทำทุกรอบ
มันก็บ้านสีคิ้วเลย ตอนนี้ตายไปแล้วกินหอยนี่แหละ
อืม
อีติ๊กไงนะ
บอกตาออก
บอกไข่กินไข่มันเนี่ยเนาะ ไม่เอาตาไม่เอาไข่ออก สองวันครับปากเบี้ยวเลย
ดีนะครั้งแรกที่ต้มหอยอ่ะ ดู YouTube เขาบอกแก้ตาออก เขาบอกรู้แล้วเขาบอกค่อยได้กินไงมาซื้อแล้วเขาไม่ใช่ไม่ค่อยได้งมแล้วก็กินเองเนี่ย ซื้อเขาก็เอาออกเรียบร้อย
อืมตัวนี้น่ากลัว ขาวขาว ผมปวด
อือหือ
อืม กินทั้งไข่ทั้งยวงมันเนาะ
โอ้
อีติ๊ก
ใครทางยงตาก็ไปแล้ว
อีติ๊ก
ตามันก็ยังเมาเนาะ
ไข่อีกต่างหากเนี่ย
ก็ไม่รักตัวเองก็ไม่รู้ใครจะรักอะเนาะ
ตายย้อนหอย ตายเพราะหอย ตอนดักกุ้ง หลายเลยครับ อุ้ยฝาไม่เปิด
ไปเปิดแสงก่อนตา
มีซุปหรือเปล่า
อืมต้มนานขนาดนั้น อย่างฉันเลยจะ
ดู
ทำอะไรมาชุบ
ตัวมัน เออนี่เปลือกมันนี่ก็ตัวมันดิ มันคนละไส้แล้ว
ไม่สมดุลกัน
จะรีบไปไหนนี่
โอ้ยเอาช้อนมาพิษคันหน่อยโพดโอเค ดูที่ใช้ช้อนคันใหญ่กว่านี้
ชูไหม แทบเลย
โอ้ยหยอกอย่างอ้วนจริงๆอ่ะ
มองไม่เห็นตัวเลยสิ
เสียดาย
จะอยู่ตรงไหน เนี่ย
ตัวมันหมุนอยู่
เอาเลย เอาหอย เอามาฝนตกดีๆนะ
พอนะมันไม่มีให้งม
มันยังมีรวมมันยังไม่มามันยังไม่รวม มันขุดอยู่ก็รู้มั้งแล้ว มันรู้ว่าน้ำจะแห้ง แต่พอที่เราได้มัน ติดอันนั้นเราอยู่หรอก มันไปไหนไม่ได้
อืม มันติดด่างอยู่หลายวันไง มันก็เลยไม่ได้ไปหาอาหารกิน มันก็เลยผอม เอาบอลจีนเลย อืม ขนมแล้วสาซื้อมา มีแรง โอ้ย หยิบช้อนพิษ
อันนี้มันกินไม่ได้เลยสิเดี๋ยวมันน้อยโพดเนี่ย มันแค่ของมัน เอาออกไป มันกินไหม เท
เออเหรอไม่ไม่ดูน้ำเลย
อืมทีมาเถอะ
ค่อยๆไป ยังไม่จะดูดน้ำ หมด
อืม
โอ้ยมือตีขนมจีนแล้วก็ไปจับกระดาษทิชชู่ เปื้อนเลย
อืม โอ้ยเป็นยังไง
ช้อนมันน้อย <laughs> หยิบช้อนพิษมันหยิบช้อนนั้นมาในพอดีเลยแหละ ใหญ่โต เต็มปาก
ผัก
เต็มปากเต็มคำ ซัดซัด ตำป่าจริงๆ
ดื้อจริงแมวตัวนี้ ส่วน มันนี่บุญมันนี่เงินเลย เป็น อีตัวเงียบๆหมากับแมวเขาเหมือนกัน ตัวหนึ่งดื้อตัวหนึ่งเฉย อืม
หมูยอบ้านเรานี่มันใช้ได้เลยเนาะ
อืม
ยี่ห้อนี้โอเคเลย อย่าเอ่ยชื่อ แต่บอกเลยว่าอร่อย
โอ้โคราชแซ่บ ทุกอย่าง เป็นอาหารบ้านเราเนาะ
มันก็ แต่คนนะเนาะ จังหวัดใครจังหวัดมันเนาะ
อืม
เราก็ติดใจอาหารจังหวัดเรา
ตำโคราชกินนี่ไปแล้ว
ตำโคราชตำยังไง ตำโมโม่นี่แหละ
น่ะน้ำชาติเนี่ยเขาท่าเลยน้ำตำ
น้ำปลาร้าก็อร่อย
อืม
แค่น้ำปลาร้าสำเร็จ ใส่ใส่ได้ไหมน้ำจิ้มนึกว่าได้ละ ก็รู้สึกอิ่ม
อืมอิ่มละ
อ่ะท้องไง รู้สึกอิ่ม ผ่านไปอีกแล้วหนึ่งเวลา หนึ่งเวลาเลยหนึ่งมื้อ อืมชะอมนี่เหลือกระเทินเนาะ แล้วแกนะ
อืม พอ
ไม่พอเหรอ
อืม
เออ อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณค่ะ